งานนี้เดือดมากแม่ น้ำตาลชลิตาออกมาเคลียร์ดราม่ามาดามแพมลั่นอย่าปั่นกระแสถ้าป่วยก็ไปรักษา เคลียร์ดราม่ากับมาดามแพมสรุปมันเกิดอะไรขึ้น ก็งงสิคะ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลย คือว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันต้องมีอะไร ซึ่งเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวด้วย คือวันนั้นเราไปถ่ายรายการต่อจากเขา แล้วพอเสร็จแล้วเดินออกมาเราก็ยกมือไหว้ปกติ แต่ขณะนั้นมีโทรศัพท์สายเข้ามา เราก็เลยขอตัวไปคุยก่อน ก็เลยคุยยาวเพราะว่ามันต้องคุยเรื่องรายละเอียดงาน และพอหันมาอีกทีเขาก็ไม่อยู่แล้ว และเราก็ไปถ่ายรายการปกติ แต่พอกลับออกมายังไม่ได้ทันที่จะทำอะไรเลย ก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วย แต่ก็อย่าไปพาดพิงถึงเขาอย่าไปด่าเขาเลย เพราะอาจจะป่วยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจตามที่เขาแจ้งมาชี้แจงมา ก็ขอให้เขาไปรักษาตัวแล้วก็หายไวๆก็แค่นั้น ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไร หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นดราม่าฉาดเดือดระหว่างน้ำตาลชลิตามิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับมาดามแพมยูทูบเบอร์ชื่อดังในปมของการไม่ยกมือไหว้กันค่ะ ทางด้านมาดามแพมก็ได้ออกมาเคลียร์พร้อมขอโทษด้วยรูปภาพรูปคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดสาวน้ำตาลชลิตาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิงทางช่องแปดเป็นที่แรก เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดพร้อมเคลียร์ทุกประเด็นที่เกิดขึ้น เคลียร์ดราม่ากับมาดามแพมสรุปมันเกิดอะไรขึ้น ก็งงสิคะ เพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลย คือว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่ามันต้องมีอะไร ซึ่งเราไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวด้วย คือวันนั้นเราไปถ่ายรายการต่อจากเขา แล้วพอเสร็จแล้วเดินออกมาเราก็ยกมือไหว้ปกติ แต่ขณะนั้นมีโทรศัพท์สายเข้ามา เราก็เลยขอตัวไปคุยก่อน ก็เลยคุยยาว เพราะว่ามันต้องคุยเรื่องรายละเอียดงาน และพอหันมาอีกทีเขาก็ไม่อยู่แล้ว และเราก็ไปถ่ายรายการปกติ แต่พอกลับออกมายังไม่ได้ทันที่จะทำอะไรเลย ก็คือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นด้วย เพราะทางผู้จัดการก็บอกว่าหนูเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้ว เราก็เลยว่าเออเกิดดราม่าอะไรยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ ก็เลยบอกว่าเหมือนมีคนไปโพสต์ว่าเขามาเจอเรา แต่เราไม่ให้ความสนใจไม่ยกมือไหว้เขาได้เห็นโพสต์นั้นก่อนที่จะมีการไลฟ์สดไหม ก็คือเราเห็นโพสต์นั่นแหละ เราก็เลยงงและทีมงานทุกคนก็เห็นเหมือนกันว่าเราไหว้เขาแล้ว และก็มีทีมงานคนนึงที่อยู่กับเราด้วย แล้วก็ทีมงานที่อยู่กับเขาด้วย และยังมีทีมงานที่บอกว่าคนนี้คือมาดามแพมนะ เราก็เลยสวัสดีค่ะ แต่พอหลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องมีราวขึ้นมา เราก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เราก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดของเขาด้วยใช่ไหม คือด้วยความที่เราเนี่ยบริสุทธิ์ใจ ซึ่งเราไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรด้วย คืออยากให้เขาอ่านคอมเมนต์เรา แล้วก็พูดในสิ่งที่มันเป็นความจริง ซึ่งเราเองก็รู้แหละ เขาเองก็รู้ว่าอะไรมันจริงไม่จริง คือเขาก็พยายามยุยงในสิ่งที่ให้คนมองว่าเราไม่ดี เราก็เลยพยายามอยากตอบว่าเราไหว้แล้วนะ ไม่เห็นคอมเมนต์เราหรอ เพราะหลายคนก็บอกว่าให้อ่านคอมเมนต์เราหน่อย เราก็คิดว่าหรือเขาไม่เห็นคอมเมนต์ เพราะว่าคนมันเยอะหรือเปล่า เราก็เลยพิมพ์กลับไปทีๆเผื่อเขาจะได้เห็น feedback หลังจากนั้นมีการเคลียร์ใจกันนอกรอบไหม คือเอาจริงๆเราไม่รู้ว่าจะเคลียร์อะไร เพราะมันไม่ได้มีอะไรจริงๆ และทีมงานก็โทรไปหา แต่ว่าเขาเองก็ไม่รับ แล้วเขาก็บอกเองว่าไม่คุย เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นว่าความจริงมันคือความจริง เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าเราผิดอะไร ตัวเองก็ได้ชี้แจงผ่านโซเชียลของเราด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนที่ยืนยันด้วยที่เป็นทีมงานที่เห็นว่าเราเนี่ยได้ยกมือไหว้ และยังมีบุคคลแวดล้อมที่อยู่ในนั้นก็เห็นว่าเราไม่ได้ทำกิริยาแบบนั้นจริงๆ เพราะทางบ้านของเราก็ได้สอนมารยาทเหมือนกัน และยิ่งวงการบันเทิงแล้วเจอใครไม่ว่าจะอายุน้อยกว่า หรือว่าเจอใครเยอะแยะมากมาย แม้กระทั่งแม่บ้านเองก็ยังยกมือไหว้ทุกคน แล้วก็ยกมือไหว้ตลอดอยู่แล้วด้วย กระแสโซเชียลเรียกว่า support เราเยอะมาก ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่มาช่วยเป็นพยานให้กับเรา แต่ก็อย่าไปพาดพิงถึงเขาอย่าไปด่าเขาเลย เพราะอาจจะป่วยหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจตามที่เขาแจ้งมาชี้แจงมา ก็ขอให้เขาไปรักษาตัวแล้วก็หายไวๆก็แค่นั้น ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไร อยากพูดอะไรไหมที่เราเกิดดราม่ารายวันช่วงนี้ จริงๆนะคือมันไม่ได้หายใจเลยอะให้เราพักบ้างก็ได้นะ อยากจะบอกสังคมว่าให้เราได้พักได้ไหม ได้หายใจนิดนึงนะคะ เรียกได้ว่าดราม่านี้อยู่มานานนับสัปดาห์ค่ะ ระหว่างมาดามแพมและก็น้ำตาลชลิตา ยังไงทั้งคู่นะคะ ก็ได้ออกมาเคลียร์ของในส่วนของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงทั้งคู่จะเคลียร์กันลงตัวขนาดไหนก็ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ